โอเค เซอร์ไพรส์แบบสุดๆพูดถึงงานวันนี้หน่อยเอาเอาเอาเพลงเราก่อน
เอาเพลงก่อนนะครับผม
เอาเพลงก่อน
เพลงชื่อ Absence ครับผมช่องว่างหัวใจครับก็เป็นซิงเกิลแรกในอัลบั้มสองที่ ปล่อยมาหลังจากน่าจะผ่านไปประมาณเกือบสองปีได้แล้วครับผมก็เว้นไว้ไปเหมือนไปหนักเรื่องงานแสดงทีนี้ก็เลยรู้สึกว่าอยากกลับมาทำเพลงเหมือนกัน ก็เลยเป็นซิงเกิลแรกเลยครับ
เพลงนี้ก็คือเราวางแผนตั้งแต่สองปีที่แล้ว แล้วคนนี้ต้องวางแผนไว้ไหมว่าเป็นยังไง
ต้องบอกว่าตัวตัวตัวเพลงนี้ครับถูกถูก develop มาก็ ถูกนานมากๆเหมือนกันเพราะมีการพูดคุยกันมานานมากก่อนที่จะ master เพลงครับผมแล้วก็หลังจากนั้นก็วางเรื่องคอนเซปต์ เอ็ม วี ต่างๆแล้วก็ปล่อยมาในวันนี้ ก็ล็อกไว้แต่แรกแล้วว่าอยากให้มาเล่น เอ็ม วี ด้วยกัน
เรา
ช็อกอยู่เลย
แต่รู้สึกยังไงคะเพราะว่าเห็นว่าปกติอันนี้ก็ติดงานอยู่แล้วเนาะแต่ว่าถ่ายละครไม่ค่อยว่างเล่นแต่เพลงแล้วมาติดต่อเราเรารู้สึกยังไงบ้าง
ครับใช่ครับ ไม่ผมงงมากว่าเขาเวลาที่ไหนไปทำเพลง อยู่ดีก็มีแบบซิงเกิลใหม่เนี่ยตรวจเทปแล้วอะไรแล้วผมก็แบบเฮ้ยเร็วมากเลยเพราะว่าเราคุยประชุมงานกันอยู่ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยครับก็ชื่นชมมากว่าเขาแบ่งเวลาเก่งแต่ว่าแบบ
ค่ะ
คือเราก็โอเคแบบเอ่อเนื้อเพลงมันก็แบบ
หายใจหายใจ
เนื้อเพลงก็แบบน่ารักเขาจะแบบเออเขาแบบสื่อถึงใครอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเออมันเขาก็ชวนไปถ่าย เอ็ม วี วันนั้นก็รู้แล้วว่าแบบเขาน่าจะทำเพลงให้เราอะไรอย่างเงี้ย
บางทีเรายังคิดด้วยนะว่าสื่อถึงใคร
เพราะว่า
ใช่ครับ
สื่อถึงเราค่ะ
คือคือคือต้องบอกว่าคือระหว่างที่ทำเพลงครับผมต้องเน้นเน้นที่ตัวเพลงก่อนนะครับก็มีโอกาสได้เปิดให้เขาฟังเรื่อยๆว่าเนี่ยเพลงเป็นอย่างนี้นะอย่างนี้นะชอบไหมชอบไหม ครับผมชอบไหมครับ
ชอบไหมครับ
อยากอยากจะทราบว่า เราเคยจับผิดหรือว่าแบบจับได้ไหมเวลาเซอร์ไพรส์อะไรเพราะว่าครั้งนี้ก็คือเซอร์ไพรส์ที่เราไม่รู้ตัวจริง
จริงๆผมอ่ะ มันมันมีมันมีแบบครึ่งครึ่งก็คือแบบมันมี hint บ้างมันแบบรู้บ้างอะไรอย่างเงี้ยครั้งก่อนๆแต่แบบอย่างเช่นแบบถ้าเขาเลือกของอะไรให้อย่างเงี้ยจะเก็บเป็นความลับมากไม่เราจะไม่รู้เลยจนวันที่มันแบบถึงวันนั้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผม อย่างเรื่องเนี้ยเรื่องเรื่องชีวิตคู่เนี่ยก็คุยกันมานะเรื่อยๆว่าเป็นยังไงแล้วไทม์ไลน์ของเราทั้งคู่เนี่ยคือมันก็ยังมันก็ยังอยู่ใน phase ที่มันก็พัฒนาความสัมพันธ์กันไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยแต่ว่าคุยกันเรื่องแต่งงานไปแล้วแหละว่ายังไงอย่างเงี้ยครับผมแต่ไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นเร็วขนาดนี้
ๆโอ้เดี๋ยวนี้ว่าถามตัวเราก่อนเลย
ครับ
ทำไมเราถึงเลือก เป็นวันนี้ดีกว่าเราวางแผนไว้อ่ะเพลงอ่ะสองปีอยู่แล้ว
ครับ
แต่พอมาถึงวันนี้ปุ๊บอยากรู้ว่าเราวางแผนยังไงบ้างคะ
มันมันเหมือนเราเหมือนตัวเราเองตกผลึกได้แล้วครับว่าเหมือน ชีวิตหลังจากนี้อยากใช้เวลากับคนนี้ก็เลย <laughs> เกิดวันนี้ขึ้นมาครับผม
แล้วอีกสองวันบวชแล้วอ่ะที่อีก อีก อีกวันจันทร์นี้บวชแล้วครับ
วันจันทร์นี้บวชครับแต่ว่าจะจะบวชในช่วงเวลาที่ก็ไม่ก็ไม่ได้นานมาก เพราะว่าก็มีมีงานที่ต้องสึกมาแล้วทำต่อเลย
อ๋ออีกสองวันบวช
อีกอีกอีกสี่วันครับขอโทษพูดผิด
อีกสี่วัน
ใช่บวชที่ยี่สิบแปดครับ
ใช่ครับ
อ๋อ
ของผมบวช
บวช
พี่มิวพี่มิวบวชครับผม
ผมบวชวัดลาดบพิตรครับ
อ๋อกี่วันเอ่ย
เพราะตอนแรกก็คุยไว้ประมาณแบบคือ
สามอาทิตย์
แค่ประมาณสามอาทิตย์นะแต่ก็ต้องรอรอดูว่างานที่เข้ามามันประมาณไหน
ใช่ไหมครับ
จะต้องออกมาตอนไหนเพราะว่าเหมือนทางพระเขาก็ต้องให้เราบวชเข้าไปก่อนแล้วค่อยหาฤกษ์สึกครับผมมันยังหาวิยังหาฤกษ์สึกตอนนี้เลยไม่ได้
เรื่องบวชนี่คือเราวางแผนมาตั้งแต่เริ่มต้น นานหรือยังคะ
คือคือเรื่องบวชอะครับความจริงวางแผนว่าจะบวชตั้งแต่ช่วงกลางปีแล้วครับ แต่ว่าเหมือนตอนนั้นคือยังติดถ่ายละครอยู่ละครยังถ่ายไม่จบก็เลยยังไม่สามารถแบบเหมือนโกนหัวได้ไม่คุณต้องใส่วิกถ่ายละครก็จะลำบากกองอีกก็รู้สึกว่าอ่ะงั้นเดี๋ยวรอผัดมาหน่อยพอผัดมาปุ๊บก็ไม่ติดหนังอีกก็เลยอ่ะรอเคลียร์งานแสดงให้เรียบร้อยก่อนแล้วก็ตกลงกับงานแสดงเรื่องปีหน้าไว้แล้วว่าขอ
จัดการอ๋อ
skinhead นะอะไรอย่างงี้ <laughs> แล้วแล้วแล้วทางทีมก็บอกโอ้เขาเป็นลุคใหม่ที่น่าสนใจดีก็โอเคก็โอเคได้ก็งั้นขอบวชเป็นตอนนี้แล้วกันครับ
โอ้โหก็คือรวมทั้งหมดมาในแบบ สี่สิบกับสี่เดือนนี้เป็นเดือนแห่ง ถือว่าเป็นเดือนแห่งความรักเลยว่าได้นะคะพี่
เดือนแห่งอีเวนต์ละ
เรื่องแห่งอีเวนต์ซึ่งซึ่ง
อีเวนต์ full วะ
ซึ่งตอนตอนต้นเดือนก็เป็นวันเกิดเขาก็เซอร์ไพรส์ไปแล้วรอบหนึ่ง
ใช่ใช่ใช่ เขาเพิ่งซื้อรูปที่แบบผมเอากลับเข้ารถไม่ได้อะต้องเรียกแบบ รถขนส่งมาช่วยรับมันแบบเป็นรูปใหญ่แล้วก็เอาไปตั้งในห้องที่เราไป staycation เพราะว่าปีนี้ไม่ได้แบบวันเกิดผมเราอยู่กรุงเทพไม่ได้ไปไหนอะไรเงี้ยเขาก็แบบเซอร์ไพรส์ด้วยรูปใหญ่มาผมก็แบบเฮ้ยเซอร์ไพรส์เก่งมาก
ใช่เอาเอาถามความรู้สึกก่อนเลยเซอร์ไพรส์แล้วเซอร์ไพรส์ตอนเป็นยังไงบ้างปีนี้แห่งความแบบความรักของเรา
ไม่ผมก็
ความรักของเรา
คือคุยกันไว้ว่าแบบน่าจะหลังโปรเจกต์ใหญ่ๆมันผ่านไปก่อนเป็นปีหน้าปีถัดไปอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะเป็นวันนี้เลยเป็น big day ก่อนที่จะบวชเลย <laughs> ตอนนี้ผมก็ยัง ยังงงอยู่เลยยังไม่ได้เช็คโทรศัพท์เลยเดี๋ยวว่าแบบยังไง ครอบครัวผมอะไรผมว่ายังไม่มีใครรู้เลยอะไรอย่างเงี้ย
นะคะ
ครับ
อยากรู้ค่ะพี่แบบแบบเอ่อวางแผนเรื่องแต่งยังไงบ้างหลังจากที่โปรเจกต์ค่ะ
ก็คือคือคือ phase เรื่องการแต่งงานผมว่าพอเราขอแล้วก็ตกลงกันเรียบร้อยแล้วผมว่าเรื่องนี้อาจจะต้องเป็นเป็น phase ที่เราต้องคุยกันสองคนว่าช่วงเวลาไหนดียังอาจจะตอบตอนนี้ไม่ได้ครับแต่ก็คิดว่า เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวพอช่วงปลายปีอ่ะเราจะมีโครงการใหญ่ๆที่จะถูก
อืม
launch ออกมาอีกระหว่างที่เราทำสองคนเป็นเรื่องงานเกี่ยวกับธุรกิจครับ
ธุรกิจหลายอย่างเลยใช่ครับ
หลายอย่าง
ก็ฝากติดตามด้วยครับ
พี่คุณนะคะเห็นว่าอยากแต่งอยู่ต่างประเทศ
อ๋อ
สี่ปีผู้ไปสี่ประเทศนะ
ไปสี่ประเทศเลยนะ
เปลี่ยนบรรยากาศไปเรื่อยๆชาวชาวเน็ตก็อย่าเพิ่งด่าครับอย่าเพิ่งเบื่อกันเมื่อไหร่จะแต่งเสร็จเลย
ยังไม่เริ่มเลยใจใจเย็น
ยังไม่เริ่ม
ใจเย็นก่อน
ขออีกประเทศของประเทศ
ขอ ขอลุยงานก่อน
ประเทศที่เราไว้คิดไว้ไว้ ไว้แล้วว่าประเทศไหนอันดับแรกที่เราจะไป
ก็คิดว่ามีจะมีที่อังกฤษด้วยเพราะว่าจริงๆตุนมีสองสัญชาติตุนรู้สึก citizen ที่อังกฤษด้วยก็น่าจะเป็นอังกฤษ
ศึกษาแล้วใช่ไหมคะ
ปรึกษาแล้วปรึกษาแล้วคุยกันเรียบร้อยแล้ว
ปรึกษาแล้วครับคุยกันเรียบร้อยก็คิดว่าเดี๋ยวชวนครอบครัวไปว่าช่วงไหนดีอะไรเงี้ยเป็นทริปครอบครัวไปเลย
บอกทีมบอกอะไรแฟนคลับได้ไหมคะ
<laughs>
อันนี้พูดเองคนเอง
ยังไม่บอกดีกว่า
ไม่บอก
เป็น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูว่าอะไรเทรน
ทุกวันเป็นรันเวย์
อะไร trendy ตอนนั้น
เอ่อ <laughs> เดี๋ยวขอฟิตหุ่นก่อนครับ
จะค่อยตีมฮาโลวีน
ฟิตหุ่นก่อน
เอ๊ะแต่งงานมาเสร็จมิดชิดหรือเปล่า
<laughs>
ก็ อยากจะให้พูดถึงกันและกันเลยค่ะ ท้ายนี้ เพราะว่าวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งเป็นวันที่พิเศษ
ก็ ตะกี้ผมนั่งดูที่เขาแบบเปิดตัว เอ็ม วี พร้อมกันที่แบบ stream พร้อมพร้อมกับทุกคนแฟนคลับอะไรเงี้ย แล้วก็แบบพอเห็นภาพที่อยู่บนจอแล้วก็ฟังเนื้อเพลงอะไรเงี้ยเห็นตาที่เขามองเราเราก็รู้สึกว่าแบบเออขอบคุณที่มีความรักที่ดีให้ แล้วแบบ <laughs> มันเป็นความรักที่แบบเอ่ออยู่ในวัยที่ กำลังคิดว่าต้องแบบหา foundation แท้ๆของชีวิตอะไรเงี้ยครับก็วัยสามสิบคิดว่ามันก็จะเป็นวัยที่อยาก settle กับใครบางคนอะไรเงี้ย แล้วก็จังหวะที่เราได้ดูแลกันมาสองปีมันก็ค่อนข้างมั่นใจแล้วว่า เราเราก็คือแบบ <laughs> เป็น perfect match ประมาณ ที่
โอ้น่ารักจัง
ที่จะคิดว่ายั่งยืนครับแต่ก็ ต้องดูแลกันให้ดีนะครับต่อไป
แน่นอนครับ
<laughs> ต้อง compromise กันอืมผมว่าครับ
ครับ ก็ก็ดีใจครับผมดีใจที่ได้มาเจอกันแล้วก็อย่างที่บอกไปที่เหมือนตัดสินใจขอวันนี้ก็เพราะว่า เหมือนรู้ใจตัวเองแล้วว่าอยากอยู่กับที่รักตลอดเลยนะครับ
อยากอยู่ด้วย <laughs> แต่จะบวชแล้ว
พูดแป๊บเดียวเอง
ทั้งหมดเนี่ยที่เรารู้จักกันมา
โหน่าจะเป็นสิบสิบ
รู้จักกันประมาณสิบสี่ปีครับ สิบสาม สิบสี่ปี
ใช่ครับนานแล้วตั้งแต่มหาลัย
แต่มันมี side story ที่ตลกมากอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ไม่
ไม่ได้
<laughs> เราไม่เล่าเราไม่เล่า
เราไม่เล่าก็ก็รู้จักกันในฐานะพี่ชายน้องชายอ่ะไม่ได้ไม่ได้คิดว่าวันหนึ่งก็จะเป็น
ครับ
in a romantic relationship
ครับ
ครับผมแต่ก็ด้วยความเป็นคนนิสัยคล้ายๆกันอ่ะผมก็รู้สึกว่าเออมี connection อะไรบางอย่างกับพี่คนนี้ระหว่างทางที่สองคนต่างทำงานในวงการก็คอยถามไถ่กันเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับผมจนได้ มีแบบโปรเจกต์ที่ทำด้วยกันแล้วก็ develop ความสัมพันธ์นี้ขึ้นมา แล้วเราก็จริงๆเราใช้ คำว่า distance relationship อ่ะแล้วผมผมไปเรียนอยู่ที่อเมริกาครับเราทำอย่างเงี้ยเกือบสองปีแล้วเขาก็มั่นคงมาก ผมก็รู้สึกว่าแบบเออหาคนที่แบบ เอาจริงๆแบบก็ คงเป็นคนนี้แหละอะไรอย่างเงี้ย ครับ <laughs> ก็ต้อง ต้องมั่นใจในกันและกันครับ
สุดท้ายแล้วค่ะฝากแฟนคลับหน่อยว่าแบบสำหรับใครที่แบบว่าอยากจะแบบ แต่งงานอยากจะอันนี้ให้กำลังใจในมุมของเราบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
ให้กำลังใจคนที่อยากแต่งงาน
ให้กำลังใจแบบว่ากล้าที่จะขอมันกับเราอย่างเงี้ยค่ะ
ผมต้องพูดอะไรเนี่ย ผมว่าผมว่าเรื่องเรื่องการแต่งงานมันเป็นเรื่องของ
Commitment เนอะเป็นเรื่องของ
เออทั้งทั้งทั้งเราสองคนแล้วก็คนรอบตัวเรา
อืม
ผมว่ามัน มันมันมันต้องเป็นการที่เราสร้าง
อ่าสร้างแบบ
สภาพแวดล้อมที่ comfy สำหรับเราทั้งสองคนด้วย
ครับ
ก็รู้สึกว่าอยากให้ทุกๆคนใส่ใจ
อืม
คู่ของตัวเองแล้วก็คนรอบข้างมากๆครับผม
จริงไม่ต้องไปเร่ง process หรอกอยากให้แบบทุกคน รักตัวเองพัฒนาตัวเองไปอะไรอย่างเงี้ยครับผม
แล้วเดี๋ยวถึงเวลาพร้อมก็จะรู้จะรู้เองแหละ
ถึงเวลาที่จังหวะมาก็เดี๋ยวก็จะเข้ามาเองครับออกไปเจอคนเยอะๆถ้าอยู่หลายๆห้องก็ไม่ได้เจอใคร
แฟนคลับมาให้กำลังใจที่เรา
ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคร
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะคัรับ
บ ขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับผม ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากเลยครับผม
ตกใจ
แล้วพี่จะอยู่ยังไง
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ